Why is not this not in your mouth
ดิส แอนเดส
น้ำน้ำคุณรู้จักแคนเดสไหม
ผมรู้จัก
<laughs>
ผมมันเสื่อม
ผมไม่เสื่อมแค่เล่นมุก
มุกคุณเสื่อม
ขอโทษที
โทรหานัดดิ
ผมไม่มีเบอร์
แล้วคือถ้ากดแรงอาวีแล้ว
เดี๋ยวผมกดแรงอาวีแล้ว
ไปต้องระกดแรงอาวีรอกัน
ขนาดมาแล้วว่าบอกด้วยผมจะเล่นเกมเหรอ
3 days later.
คงไม่มีทางเลือก แบบอะไรกันนี่
เดี๋ยว จะตกใจหมดไอ้เหี้ย
อาเชีย นาอัลมอน
คืออะไรอ่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
เอ้าพวกคุณไปไหนกันนะ
โอ้ไม่รู้เหรอ
รอผมด้วย
กดเร็วกดเร็ว
เชี่ย อะไรอ่ะ
กดอะไรกันนี่กูอยู่ไหนเฮ้ยกูเดินมั่วมาเจอเฉย
อ๋อมันคือบักสเปรย์ตุ้ม
ตัวเหี้ยอะไรอะแมลงไอ้สัส
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราว้าวเฮ้ย
แมลงตัวใหญ่ อ้าวบอมึงบอมึงเฮ้ยเฮ้ย
โดนอะไรอ้าว โดนอะไรผมไม่เห็น
โดนผีเสื้อยักษ์ฆ่าไอ้สัส
ฮะ เป็นยังไงนะ
ไอ้เหี้ย
คือมีผีเสื้อยักษ์มีผีเสื้อยักษ์อะเกาะอยู่
มาดีมันไปไหนกันนะ
มันลากกูไปให้ลูกแดกไอ้สัส ใครมึงวิ่งกระโดดมึงช่วยได้จริงถามหน่อย
มันได้คุณอย่าดูถูกบีฮอปนะเว้ย
เชี่ยนี่ต้นน้ำเหมือนเนี่ย
มีครับล็อบบี้
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยกูเหี้ยตกใจดิ ห้องนี้ไง
เฮ้ยนี่มันที่เดิมนี่หว่า
จะนอนเข้าไปมันไม่ตอนแรกมันไม่ได้โดน
ไปแล้วกูไปแล้วกูไป
ไม่โดนเที่ยแล้ว เอามันไปไหนละ
เฮ้ยนี่ไงกูโดนลากเข้าห้องนี้แหละอย่า
เฮ้ย
กูโดนลากเข้า
โอ้มึงอ้าอ้าอ้า อ้า อ้า
เออนี่โดนบักไปอ่ะเชี่ย
เฮ้ย
อ๋อคือจะต้องเปิดฝาไว้ไม่ให้แมลงมันเข้ามาปะ
ไอ้เชี่ยแต่มันลอยตัวเดียวแล้วคุณเอามาฆ่าผมไอ้เลว
อ๋อห้องเดินคือเขาฆ่านี่เอง
เออเหรอ
ทำอุณหภูมิมาเท่าเดิมตลอดเลยวะ
ไม่รู้นกกด F กด E กด J กดเบอร์ขยับออกไปไหนกันนะ
มันใช่ที่วัดอุณหภูมิจริงอ่ะแต่ไม่เขียนว่าเทอร์โมมิเตอร์ไม่ใช่เลย
เจอ
ไม่รู้เหมือนกัน
Where are you
โม
เดินตามใครมาก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ต้นน้ำเหรอ
ตุ้งอยู่ไหนตุ้ง
เอ้าไอ้ยี่ที่พากูหลง
ตุ้ง ตุ้ง
อะไร
อยู่ไหน
มึงพากูก่อน ไอ้เหี้ย
เอามาเอามาเอามา เอามาเอามาเอามา
ไปไหนอะ
ที่เดิมมัน
งง
ไอ้ของ
มันต้องเดินมาทางนี้เดี๋ยววะ
ตู้กูนำเองกูนำเองกูนำเองกูเดิม
เอ้ยผมเป็นสายไฟละ ไม่ผมเป็นสายไฟละ
นำกูนำกูนำนี่ไง
ทำอะไรกันวะเนี่ยไอ้ชี้ยมานี่
ดู
อ๋อเป็นการเทส
นี่เดี๋ยวผมจะไปล่อแล้วผมจะเปิดเดี๋ยวเพิ่งเปิดเดี๋ยวผมไปรอ เปิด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 
มันแค่การหนีสนามมันไม่ได้ฆ่าคุณหลอกผมแล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่ดูไอ้นี่อ่ะมันกันไม่ได้อ่ะ
ยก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 
โอ้มึงไอ้สัตว์โอ้มึง อ้ามึง
รู้ว่าตามกูได้ ต้องเปิดท่อแล้วต้องเปิดท่อ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ต้องเปิดท่อ
ช่วยด้วย
ของพึ่ง ตรงนี้ก็มีวาล์วไหม
ทำไม
อุ้ย มันนะ
อยู่ดีๆฟอยล์วิวผมก็สูงขึ้น
อันนี้มันห้องอะไร
กูเตือนแล้ว
ฟอยล์วิวกูก็ใหญ่ขึ้น
กูเตือนแล้วไม่อย่า
มันคือห้องที่มีไอ้ที่นั่นไงมันคือห้องมันคือรังมัน
มันคือลัง มันคือลังมัน
อ้าวไอ้เชี่ย เชี่ยมันนึกว่าทางไปต่อ
ต้องมีคนโดนทุกคนอ่ะต้องแบบ
ผมโดนลากไปแดกนั่นแหละ
หยก
คุยกูตกใจ
เอ้ยตรงนี้มีทางแยกใช่ไหมตรงนี้
นี่อะไรปะ
เปิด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 
นะเปิดไม่ได้นะ
เปิดดิเก็บเปิดดิเยอะ
เปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยกลับมาแล้ว
ไม่มีว่ะไม่มีเลยมันเดินมาได้ต้นน้ำเดินมาได้เนี่ยเดินมาดิ
อ้าวเหรอ
กูกด F ดีกว่าไอ้เหี้ย
ตู้แต่เพิ่งมันอยู่ไอ้เชี่ยตู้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 
เดินมาได้นี่คือตรงไหน
มานี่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 
มามึงเพิ่งรู้เหรอมันเดินมาได้มันเดินมาได้นะเฮ้ยเชี่ยทางนี้ไม่เคยเห็นไอ้สัตว์
มันมีทาง ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไป
ถอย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 เห็นปะมึงเห็นไหม
อะไรอ่ะมี
พึ่ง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 
มึงเห็นไหมมึงเห็นไหมสองตัวน่ะ
ไปดีกว่า
เออสยายปีกก็น่ะเฮียเตรียมบินแล้วน่ะ
สยาย
เจโดนทิ้ง
เริ่มเจอห้องพึ่งแหละ
คุณ ไม่บอกผมว่า
คุณก็รู้ห้องมีห้องเดียว
คุณไม่บอกผมมันจะออกมา
โอ้ยเอ้าผมก็คิดว่าคุณจะรู้
มันมี
ผมเพิ่งวิ่งมา
ไม่นะคือพวกมึงอยู่ไหนอ่ะ
ตัวคุณก็เชื่ออย่าวิ่งอย่างนั้นดิ
แต่
คุณก็หาทางเองแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
ต้นน้ำ
เออหัดทำตัวเองด้วยตัวเองบ้าง
ฮะ
ต้นน้ำโปรเจกต์คาวบอยเราอะ
ฮะ ปิดเทอม
ไปไปเดี๋ยวนู่นเ
พรุ่งนี้ผมปิดเทอมแล้วนะ
เทอมใหญ่
ดี๋ยวไปนู่น ไป
เหี้ยไม่รู้
มีพึ่งไหม
เรามาทำไมเนี่ย
ก็หาทางออก
มึงอยู่ไหนดีกว่า
แม่งเดินวนวนวนในวน
ตู้ตันไอ้เหี้ยตัน
ไป
ตกใครตกมาแล้วจ้า
ไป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 ตามไม่ทันกูไม่
ตามตัว
อ๋อหาว่า อ๋อ
ไปกูที
ก่อน
กูอาบน้ำ
เฮ้ยผมไม่เคยฆ่าโดนฆ่าเลยมันมีความรู้สึกไงวะ
คุณจะโดนลากคุณลองไปโดนดิ
ใช่โดนลากเหรอมันจะจับแก
เออโดนลาก
โอ้ยเชี่ย
ป่ะหรือแค่โดนลากเฉย
วับจุด save
อุ้ยว่าอะไรอยู่ไหนก็ไม่รู้
จะเสียไหม
อ๋อห้องนี้ คุณลองไปโดนลากดูลองไปโดนลากดู เพิ่งอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ อีกห้องหนึ่งอะเออไปดิ ไปดิไปโดนลากดิ
ห้องเหี้ยไม่เห็นเจอ
เนี่ยเพิ่งอยู่เนี่ย จริงโคตรร้อน
ว้าวไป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 
วิ่ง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 
ไอ้กูตายอีกแล้วรอเปิดทอยกูด้วยหรือการเรียบร้อยกูไม่รู้ทางจุด
ควยเอ้ยวิ่งมาตัดหน้าโอ้ยเล่นมากเลย ดูดิวิ่งมาบังข้างหน้าผมอ่ะดูดิ วิ่งเริ่มหยุดด้วยนะหยุดมองอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวโคตรแย่
ไม่ใช่กู กูไม่ข้างหน้าสุดครับ
เหี้ยไปเลว
ไม่ใช่กูนะ
วิ่งแล้วหันมาแบบหยุดด้วยนะหยุดแบบ
แบบ
หยุดมองกูโดนฆ่า
แก ตาย
ไม่ toxic
ตายเถอะ
อ้าว ควยเอ้ย
อยากตายเนี่ยตายรัวๆเลย
ทำไมกูต้องรอตามไอ้เหี้ยนี่ด้วย
ชินันมาแล้ว
จากที่ไม่เคยตายตายห่าชิบหาย
ทำไปแล้วเหรอ
เรียกนัดหนึ่งหยุดก่อนรอนัดก่อน
นัด คุณดู
ว่า
มาโดนพึ่งล่าเดี๋ยวมา
มันขึ้นไปใช่ไหม
เรามาโดนไล่ล่าดีกว่านัดมาแล้วเข้ามามา
กูพอกูถามกูนั่งรอ จะมาไหม ผ่านมา10 กว่านาทีแล้วโอเคกูเปิด RV แล้วกันกดปุ๊บไอ้ตุ้งแม่งมา
เฮ้ยคุณเล่นนานจังอะ
โอเค โอเคไม่เป็นไรพอเล่นเสร็จปุ๊บกูนั่งโอเคกูนั่งรอแล้วไอ้เหี้ยไอ้ต้นหาย โอ้กูนึกว่าน่าจะโดนบิดน่าจะบิดไปแล้วโอเคกูไปเล่นต่อพอกูกดปุ๊บไอ้ต้นแม่งมา
ไปต้นน้ำไปนี่ไงไปทำอะไรรอคุณ นะบอก ผมอยากมานั่งไอ้นี่
ตุ้ง
อะไรเขาเรียกอะไรนะนั่งตัก
เชิญ
ผมเชิญหนึ่งแล้ว
คุณ
หนึ่งแล้วนะ
เออไอ้เชี่ยเอางี้แม่ง
นี่กู
นี่กู
นี่กู เอาไม่ใช่
ไม่มึงถูกแล้ว
ส่งเลยทำไม
เชิญแล้วกูเข้ามาแล้วไอ้พอ
Ready
เข้าอะไรเหี้ย
เลย อย่างนี้
โกด
แล้วส่งทำเหี้ยต้นมันค้าง เดี๋ยวท็อปกูค้างไอ้เหี้ยต้น
เทอร์โมมิเตอร์ผมมีเยอะมาก
เออแล้วต้องผ่านนายไปรับน้องด้วยอ่ะมานั้นเร็ว
ครับ เออนะไปโดนพึ่ง
ก่อนไปเอาไปหน่อย
เอาไปหน่อยนี่
เชี่ยเชี่ย
อุ้ยของดี เอ้า แล้วกูล่ะมึงใครอ่ะ
คุณไม่ต้องกินหรอก คนบาปหนาอย่างคุณอ่ะ
ใครเนี่ย
คนบาปหนาอย่างคุณ
น้องเห็นน้องแรกแล้วปะเดี๋ยวเข้าไปดิ
คุณจะพามันไป ไอ้กินไอ้หยกไอ้ชิดต้องไปเร็ว
เห็นละ
ไปดิไปหา
ไม่ มันคือการทำความรู้จักก่อน
ไม่กูเห็นแล้วกูดูสปอยไปแล้ว
รู้สึกว่าเนี่ย
เอาลุง เปิดท่อ กูเปิดแล้วกูเปิดท่อแล้วนะ
อ้าวเชี่ย
ดีแล้วกูดีออกขวาไอ้สัตว์ไม่งั้นโดนแน่ไอ้เหี้ย
ไปหาทางออกเลยไอ้เชี่ย
มีทางออกด้วยเหรอ
ไม่ได้ทางนี้เหรอ
ไม่รู้วิ่งไปก่อน ผมตามตุ้งอะตุ้งคือ
ทางมันดูโล่งดิ
ตุ้งคือ
โอเคตัวนี้กูจำได้
ผมก็รู้เดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูนะ
มันต้องเปิดท่อมันต้องเปิดท่อ
พ่ออยู่ไหน
เปิดท่อในข้างหน้าเราเลย
หน้าคุณไงหน้าคุณไง
เออแล้วเดินไป
ไอ้เช่นนั่นใครอ่ะ ไปดิ
อ่ะครับ
ก็บอกให้วิ่งไปยืนเดือดที่อะไร ที่หวัง
หนีทำไม
เนี่ยไปเหี้ย
ใครหนี
ใครหนี
หนีเหรอใครหนี
หนีทำไม
ไปมันหนีมาแล้ว
โทษทีว่าผมรอดพวกกระจอกทำไม่ได้หรอ
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้เชี่ย พึ่งสองตัวไอ้เชี่ย
คุณอยู่ไหนกัน
ผมอยู่ทางออกแล้ว
นี่ทางออก
แหม่พูดไปได้
ไอ้เหี้ยรุนเหลี่ยม
แต่กูต้องไปทางไหนอะ
ไอ้เชี่ยใครวะเนี่ย
กูนี่ไง
ใช่ไหม รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้เหมือนกันผมเดินมาเรื่อยๆผมก็ไม่รู้ว่าไหนทางออกฝั่งนี่ต้องไปฝั่งนู้นแต่ว่ามีผึ้งอ่ะ
ไม่แล้วเพื่อนเราอยู่ไหน ไม่เพื่อน
เพื่อเราอยู่ฝั่งนี้
อยู่ไหน
นี่อยู่ห้องนี้ใช่ไหม
ห้องพึ่งไง
พ่อมึงพ่อมึงตายแม่
น้ำระวัง
ไอ้เชี่ยเปิดปั๊บเปิดปั๊บเปิดปั๊บ
มึงด้วยไอ้สัตว์
โดนถึงจะรอด
โอ้คุณกลับมาห้องพึ่งไง
ทำไมอยู่จอกูก็กว้างขึ้นเยอะมาก
วิ่ง
น้ำอะไร
วิ่ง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 พึ่งไปเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยอะกูมืดหมดเลย
อุ้ยมึงใครเนี่ย
แตกไอ้เหี้ย
ใครใคร
เป็นไงวะ
อะไรกลับมาทำไม
กูเป็นตัวตัวอะไรเหี้ย
ห้องไหน
กูเก็บไว้กูแหวนใครอ่ะ
มึงก็อยากเก็บทุกตาสิเหี้ย โอ้ยพอพอ
เฮ้ย
อย่าบังอย่าบังไม่ใช่ อะไรบังวะ
ใช่มันบล็อกวะ พวกฆาตกร เก็บแม่งหมดไม่ให้ด้วย ผมให้สิทธิ์คุณไปก่อนเลย
ไปก่อน
สิคุณ
บ้านอ่ะ
สวย
เอา
ใครโดนอ่ะ
ครับ
เข้าไป
ผมวิ่งไปดูผมวิ่งไปดูทางมันไม่เห็นมีวาล์วให้เปิดเลยเชี่ย แล้วจะวิ่งยังไงวะเนี่ยต้องซ่อนนะ เดี๋ยวคุณดูนะเดี๋ยวคุณดูนะ ชี้อย่าไม่โดน ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้ยอะไรของมึงเนี่ย
โอ้ย ใครยืน
ใครวะ
ใครมันยืนพูดมาใครยืน ใครยืนไอ้เหี้ย
พึ่งเหรอ
ใครเป็นคนยืนไอ้สัตว์ฮะ
ไม่ใช่ผมอยู่กับต้นน้ำนะคุณอยู่ในห้องน้ำในห้อง
โทษโทษโทษ
ไอ้เชี่ยอุตส่าห์คุณทุกทางรอด
ทำไมทำไม ทำไมทำไม
ไม่ยืนใส่เฉย
ต้องก้มต้องก้มต้องก้มอันนี้ก้มจริง
คุณอย่ามองพื้นที่คุณมองหน้ามองเห็นไหมเนี่ยใครวะ คุณอย่ามองพื้นมองหน้าผมดิ
หน้าผมดี
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย เดี๋ยวผมทายเอง
เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ย
เชื่อทางไม่มีไม่มีไม่มี
เห็นแล้วบอกแล้ว
ผมไม่รู้เหมือนกันต้องไปทางไหน
เอาตอบทีว่าใครอยู่คนสอง
ผมอยู่คนแรก
เอาแล้วคนสองคือใครอ่ะตอบกูสิ
ไอ้นัทมั้ง พึ่งไอ้เชี่ยพึ่งไม่
ใครมึงกดวะมึงกดตอนมึงนั่งกูไม่เห็นหรอกกูบอกไว้ก่อนมึงเอามือเงาป้ายมึงถูพื้นเนี่ย
เฮ้ยหลังคนอ่ะเดินดีๆหน่อยเชี่ย
เดินมาทำไมกูมี 3 คนเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยใครคนสองกูรู้แค่คนหนึ่งคือต้นน้ำ
ไอ้ตุ๊กไหนทำไมมันสามคนเนี่ย ไอ้นัทคนสอง
เอ้า
แล้วไอ้ตุ้งอยู่ไหน
จะต้องไปไหน
ไอ้ทางออกทางออก
ไอ้ตามมานี่เลยมึงมานี่เลย
ไอ้ตุ้ง ตุ้งมึงต้องไปรับไหมเนี่ยไอ้เชี่ย
ใช่เหรอทางออกจริงเหรอ พ่อมึงสัตว์ไปไงอ่ะ
มึงก็เดินย่องมานี่ไง
เดี๋ยวผมไปรับ เดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
ไม่ตามเพื่อนไงคุณทำอะไรก็ไม่รู้งง
วันนี้ไม่นี่เออเห็นแล้วเชี่ยมองเห็นได้ไงว่าเชี่ยก้มพื้นเนี่ย
อยากเล่าถ้าอยากเล่าใจว่าเราก็วิ่งไปเลยตอนเนี้ย
อย่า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 
เอาดิดิ ไอ้เชี่ยโยก
เห็นมาเลย เฮ้ยเปิดทำไมตกใจหมด Let's go
Exit
เฮ้ย
ประตูพัง เชี่ยอะไรเนี่ยกูออกไป
ไอ้นี่มัน
ไอ้กลับมาห้องท่อต่อไปตรงนี้ไปฟันใช่ไหม
โอ้เหี้ย
จริงปะเนี่ย
ไปฟันไปฟันไปฟันผมจำได้น็อต spoil ไปแล้ว
เดี๋ยวทำไมกูไม่เห็นมีสองคน ข้างหน้ากูมันควรจะเป็นสามดิ เอ้านี่เพื่อนเราหายคนหนึ่งเฮ้ยนายพวกนาย
ไม่รู้ไอ้เชี่ย
พวกเพื่อนเราหาย
มันยังอยู่ครบคุณคิดเอง
เขาหาเลยมึงหันกลับมามองสิมึงเหลือกูคนเดียวเนี่ย
ไม่รู้หรอก
เออ
ฮะจริงเหรอ
จริง
อยู่ครบไม่ใช่เหรอ
เขาผ่าเลยกูเห็นสามเนี่ย
ไม่เห็นสี่
ไอ้ตุ้งเดิน
แล้วมึงจะไปบังกูทำไมอ่ะ
ตุ้งเดิน
ไอ้ตุ้งอยู่ไหนไอ้ตุ้งอยู่ไหนนัดไปตอบ
แล้วมึงจะบังกูทำไม
ตุ้งมึงไหนเดินมานี่
ไม่สนแล้วไอ้เหี้ย
นัดตุ้งหาย
เดี๋ยวคุณได้ฟันแน่
โอ้
ไหนวะ
ฟันอยู่แล้ว
คุณอยากฟันปะ
ไว้ตุ้งไม่ไปอีกฝั่งมึงเชื่อกูปะ
ผมจะฟันคุณเนี่ย ถ้าคุณฟันมากๆคุณจะฝันเลย
อะไรสนาม
ผมไม่รู้แต่ว่าผมเจอแล้ว
เจออะไรเหรอ
เจอทางไปต่อ
เลยดิ
เอาไปยังนะ
พอละ
คุณดูด้านหลังด้วย
แล้วมันหายไปไหนสองคนวะ
ไอ้ตุ้มไม่ยอมเดินแต่ช่างแม่งไปแล้วเจอกัน
มันกำลังเดินตามอยู่
ไปไหนวะ
มันวิ่งไม่ทันนี่
มาแล้ว
เอาเลย
อ๋อตอนนี้ยังวิ่งทันแล้วแหละ เลขคนหนึ่งอะ
ไม่รู้กูมาคนเดียว
ไอ้ตุ้งอะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่คุณอยู่ไหนคุณอยู่ station เหรอคุณยังวิ่งทันเหรอ
ทัน
ทันเชี่ยเลย
ทำอะไรเนี่ย
เอาเลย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 
เก็บ stamina ก่อนเดินเลย
เดี๋ยวกูรู้สึกเหมือนตุ้งอะไรวางแผนอะไรบางอย่าง แปลกไม่มีอะไรข้างหลัง
แล้วทำไมผมวิ่งรัว
เชี่ยเต็มหน้าหมด
ไม่มีอะไรข้างหลัง
ไม่แล้วทำไมผมวิ่งรัว
ไม่มีอะไรข้างหลัง
ไม่แล้วทำไมผมวิ่งรัว
ผมไม่รู้
ผมวิ่งไม่หยุดอ่ะ
ผมวิ่งหยุดได้ เจอฟันแล้ว ไอ้ตุ้มอยู่ไหน แม่งอยู่
หรือว่า
เอาเลยเอาเลย
station
มันต้องรอ4 คนถึงจะ activate ผีวะ
เออว่ะ
ใช่เหรอ
มั้ง
ก็ผีไม่ไล่อ่ะ
ปกติมันจะมีผีไล่อ่ะ
จะบอกให้กูวิ่งกลับไปอ่ะถามจริง
เออใช่ไงมัน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยคุณน่ากลัว
อะไร
คุณมาอยู่ตรงนี้แล้วผมไปยืนตรงนั้น
คือมันเหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
เชี่ย คุณเทียบเรื่องคนที่ห้าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย โคตรน่ากลัว
เราผมแป๊บนึงไปอยู่
เชี่ยคุณเรื่องผู้เล่นคนที่ห้าอย่าเดินมาดิเชี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่ทำเหี้ยเลย
ผมอยากรู้อ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมัน ตัวมือติดลูปหรือเปล่า
หมายเป็นของจริง
มึงรีบไม่เอา
มันคุยกับผมจ้ะ เฮ้ยมันนานจังวะ
ใช่ไหมนานจัง
มันไม่นานตุ้งแค่มึงไปอีกฝั่งมาเลยนะ
แต่มันก็เดินนะพอตัวนะตอนเนี้ย
คุณก็ทำเรื่องมันเสียเวลามากกว่าเดิมเลย
สอบฟิสิกส์ตุ้งที่มึงต้องตึงอ่ะกับอังกฤษภาษาไทย
โยคุณเคยเห็นพระเอก อนิเมะปะ
เฮ้ยมาแล้วไป
ไอชิดผู้เล่นคนที่ห้ามาแล้ว
แต่อย่าพึ่งดีสัส
ไปไปไป
เด็กเหี้ยนี่
รอก่อน
ไม่แต่ตุ้งคนสุดท้ายไงมา activate คนสุดท้ายเอ้ย
ไม่แต่มันวิ่งไม่ทันแล้วมันเริ่มใหม่มันเสียเวลาไอ้ชิ
สัตว์ มันไม่เริ่มไงเนี่ยเห็นปะไปวะ
2,000 years later.
ปกติมันไกลขนาดนี้เลยอะ
คือชอบกันวิ่งปุ๊บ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  ไอ้ที่นี่ก็วางกูจัง
ผู้เล่นคนที่ห้า
หรือไม่มีผีเหรอ
ไม่มีนะ
ไม่มี
กระจอกว่ะ
อ๋อไม่มีผีสัตว์
ปีเกกระจอก